ครับสวัสดีครับช่างตุ้มครับ ครับผมกลับจากไปส่งเครื่องที่ขนส่งมานะครับ ก็กลับมาทำหัวตัวที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าผมทำได้นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ใช้งานหนักๆนะครับ รอชมเลยครับหัวนี้ ผมคิดดูแล้วนะครับถ้ามันผ่านนะครับ ระบบการสีเราจะไม่มีปัญหานะครับคลิปที่ผมลงเมื่อวาน ครับตะแกรง ผมใส่ตัวล็อก อันนี้แปลงเข้าแซมสามทั้งชุดนะครับแปลงเข้าแซมสามทั้งชุด ข้างใน ต่อไปนะครับ ระบบการสีของเรา ถ้าจะมีปัญหาก็ได้เปลี่ยนเฉพาะแกนนะครับ แล้วก็ตะแกรงหกเหลี่ยมเท่านั้น นอกนั้นใช้งานยาวๆได้ครับใช้งานหนักๆอันนี้สีทั้งวันนะครับ ครับมาดูการเทสกัน อันนี้ผม ผมยังไม่ปล่อยหมดเลยนะครับถ้าปล่อยหมดนี่เร็วกว่านี้อีก อันนี้ผมปล่อยแค่ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับกระแสไฟอยู่ที่สิบสาม สิบสี่อยู่นะครับ แต่มอเตอร์ตัวนี้ผมใส่ผมยังไม่ตัดตัวควบคุมออกนะครับ เพราะว่าตัวเมื่อกี้ผม test แล้วก็ส่งลูกค้าไปแล้ว นะครับมันก็จะอยู่ประมาณสิบสาม สิบสี่นะครับ เดี๋ยวรอลงตัวสักพัก ก็ดูระบบการไหลได้เลยนะครับ อันนี้คือทำครั้งเดียวจบนะครับ ต่อไปเราจะได้เปลี่ยนแค่ตะแกรง และแกนนะครับ ระบบอื่นๆในระบบการสีนะครับ จะไม่มีการฝึกเลย อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นไปได้นะครับ ผมก็เลยลองดัดแปลงดู ก็จบครับ เข้าในระบบ ทีนี้เครื่องของ ที่มาใหม่ๆนะครับ ที่เป็นที่ไม่มีตัวล็อกตะแกรงนะครับ ทำให้เบ้าสึกบ้าง เม็ดข้าวไปตะแกรงบ้าง แก้ครั้งเดียวจบนะครับ แล้วก็ใช้ยาวๆในระบบการสีรับจ้างหมุนทั้งวันครับ ตัวนี้ ข้าวจะไม่มีไปตะแกบเลยนะครับ ถ้าไม่เล็กจริงๆเหมือนข้าวปลายอะครับข้าวปลายเล็กๆนะ เดี๋ยวผมจะเอา ลำออกมาให้ดูสักพัก เนี่ย เนี่ยดูดูปลายข้าวนะครับ ขนาดปลายข้าวยังออกมาตรงนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่ สั่งทำพิเศษ นะครับทำให้ผมมีไอเดียขึ้นมา ครับ ใช้งานหนักครับหัวนี้ ผมรับรองได้ว่าตอบโจทย์แน่นอน ครับ ในระบบหัวสีข้าวนะครับ เครื่องสีทั้ง ที่เข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ ผมสามารถแก้ให้ได้นะครับ ครับ รอดูกันยาวๆไปครับ เนี่ยข้าวก็สกปรกเหมือนกันนะครับ ก็มีเศษฟาง เศษอะไรนะครับ แต่ระบบการขัด สะอาดมากนะครับ หัวกลับแซมสามนะครับ แล้วก็จัดเข้าระบบสี ที่ลงตัวนะครับ ปัญหาข้าวออกไปกับลำ นอกจากตะแกรงแตกจะไม่มีสาเหตุอื่นเลยนะครับ หัวนี้จะไปอยู่ที่ หาดใหญ่นะครับ นี่คือลูกค้าเช็ครับจ้างสีวันละสิบห้ากระสอบขึ้นนะครับ ปัญหาข้าวออกไปกับ ลำจะไม่มีเลยนะครับถ้าไม่ใช่ตะแกรงแตก มาดูลำครับ ลำเห็นไหมครับ มีแต่แกบล้วนๆเลย เห็นไหมครับ ถ้าไม่เล็กจริงๆไม่ออกนะครับเห็นไหม พวกปลายข้าวจริงๆนะครับ แต่ส่วนมากมันก็จะมาตรงนี้ ดูเม็ดข้าวเริ่มสวยขึ้นสวยขึ้น มีหลายท่านนะครับติดตามหัวนี้อยู่ นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม ก็ถ้าผมมาทำที่ทางร้านเนี่ยครับ ผมจบให้ทุกรุ่นเลยนะครับถ้าทำหัวนี้ได้ผมจบให้ทุกรุ่นเลยนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับจะไม่มีอาการนี้อีก ดูหัวนี้นะครับไม่น่า น่าจะเร็วที่สุดแล้วนะครับ ปัญหาที่ตะแกรงมันขยับนะครับแล้วก็เม็ดข้าวออกไปกับ กับลำ นะครับ หลายๆรุ่นที่ไม่ใช่แซมสามนะครับที่เจอ นะครับ ผมดัดแปลงเข้าระบบเลยนะครับ ปัญหาข้าวออกไปกับแกบไม่มีนะครับ จบนะครับต่อไปเราก็เปลี่ยนเฉพาะแกนแค่นั้นนะครับ แกนสีข้าวผมใช้ของ หกเหลี่ยมเขียวนะครับ เพราะว่าเกลียวมันยาวนะครับ ไม่ไม่ใช้แกนของแซมสามนะครับเพราะว่าบล็อกนี้ นะครับ ครับดูกระแสไฟนะครับ เทสอย่างนี้เราจะไม่ได้เปลี่ยนเบ้าแล้วนะครับเพราะว่าเบ้าผมดัดแปลงเอง เราจะได้ใส่อะไรแซมสามเพิ่มแค่นั้นนะครับ นอกจากเป็นรุ่นแซมแปดจริงๆนะครับ ผม ผมจะไม่ใช้นะครับเพราะว่า ของแซมแปดมันเป็น มีเนียมครับตัวนะตัวที่อยู่ถัง สีฟ้าผมนะครับ มันไม่ใช่เหล็กหล่อเหมือนอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเหล็กหล่อก็จบนะครับ แปลงได้หมดนะครับรุ่นของไทยท็อป สยามเทคพวกนี้ครับ หัวสิงพวกนี้นะครับจบ นะครับใช้งานหนักๆ โอ้เก้านาทีนะครับ เก้านาที เก้านาทีนะครับ ครับส่วนใครที่สนใจนะครับ อยากให้ผมดัดแปลงให้นะครับ ชุดที่ผมอัปเดตไปเมื่อวานนะครับ อันนี้ ของลูกค้าบอกว่ามีตะแกรงรอบหน้าด้วยนะครับผมก็เลยใส่ให้ครับเมื่อวานผมใส่ธรรมดาไป ครับผมเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับฟังเสียงเครื่องเดิน ปึ๊บ ข้าวหนึ่งกระสอบนะครับ เก้านาทีนะครับ วันนี้ไวสุดนะครับ ครับยังไงก็ส่วนใครที่สนใจนะครับส่งหัวสีมาทำนะครับ ส่งเฉพาะชุดนี้มาก็ได้หรือว่าส่งแบบนี้มาก็ได้นะครับ เฉพาะตรงนี้นะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สองนะครับช่างตุ้มครับหรือว่าโทรมาสอบถามผมก่อนได้นะครับโทรมาสอบถามผมก่อนได้ว่าน่าจะใช้งบที่เท่าไหร่นะครับอยากให้ทำยังไง ก็สั่งได้นะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับสวัสดีครับ